สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ห้านะคะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจในโรงเรียนของเราอ่าจากวันนี้เราก็เอาเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาคะพี่เล
ธนาคารโรงเรียนค่ะ
ค่ะปัญหาของธนาคารโรงเรียนเพื่อนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอยากฝากกันใช่ไหมคะใช่ไหมเรามาดูข้อเสียของมันกันดีกว่าว่าทำไมถึงไม่มีคนฝาก
ก็
อ่า
ไม่มีคนฝากค่ะแล้วว่าอย่างตัวเองก็ไม่ฝากเหมือนกันค่ะ เพราะหนึ่งค่ะ ไม่มีเวลาค่ะสองลงไปธนาคารปิดค่ะ แล้วก็ไม่มีแรงจูงใจในการฝากค่ะสี่นะคะ สถานที่การฝากเล็กไปค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือเวลาเราลงไปฝากเคยเป็นไหมคะเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ที่เขาเป็นคนรับฝากทำหน้าแบบเฮ้ยคือแบบเหมือนเหมือนไปตามเขาว่าแบบเฮ้ยเราเอาตังค์มาฝากนะเว้ยแต่ทำไมแบบทำหน้าแบบนี้เคยเคยเป็นไหมคะเคยเห็นไหมแต่เขาทำหน้าไม่ค่อยรับแขกใช่ไหมก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พวกเราไม่ค่อยอยากไปฝากธนาคารกันคราวนี้มาถึงแนวทางการพัฒนาว่าเราจะทำยังไงเพิ่มแรงจูงใจยังไงให้ทุกคนอยากมาฝากธนาคารกันสิ่งที่พวกเราคิดมาก็คือหนึ่งแจกของสมนาคุณยังไงพวกเราต้องแจกยังไงก็เลยคิดกันว่าเราอาจจะตั้งขึ้นมาว่าฝากครบห้าร้อยบาทอาจจะแจกเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆเข้าใจไหมคะ
ห้า
หนึ่งพัน บาทก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเพิ่มแรงจูงใจใช่ไหมเพื่อนๆก็จะแบบเออถ้าฝากอย่างนี้คือก็ต้องเป็นของดีถูกไหมคะถ้าเราใช้ของไม่ดีเพื่อนๆก็จะไม่อยากฝากต่อมาสอง ที่เลยค่ะ
ก็เปิดเวลาทำการให้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่นตอนที่เวลาเปิดปกติของธนาคารโรงเรียนก็จะเป็นสามวันต่ออาทิตย์ป่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างเป็นเวลาเฉพาะอะค่ะ สมมุติว่าตอนเย็นลงไปเงี้ยเลิกเย็นลงไปปิดแล้วก็ไม่มีเวลาไปใช่ไหมคะ ก็ต้องเปิดให้มากขึ้นนานขึ้นค่ะ
ต่อมาค่ะคือการขยายสถานที่เคยเห็นไหมคะพี่ที่อยู่ข้างในเขาเหมือนไปอัดอัดกันอยู่ข้างในใช่ไหมคะคือเบียดกันมากเลยอะคือสถานที่มันก็เล็กไอ้คนฝากก็เยอะถูกไหมคะไอ้เราก็ไปเบียดกันอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้ฝากสรุปนะคะเพราะทุกคนก็แย่งกันนะคะต่อมาค่ะ
เพิ่มดอกเบี้ยค่ะ สมมติก็เหมือนเวลาฝากของธนาคารจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฝากเท่าไหร่มีดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ ก็สมมติว่าฝากนานไปก็จะมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นค่ะ ก็จะเป็นการออมที่ได้ผลตอบแทนค่ะ
ใช่ไหมเพื่อนๆพอเพื่อนๆได้ดอกเบี้ยเพิ่มเพื่อนๆก็ต้องอยากฝากใช่ไหมคะเพราะแบบเออพอเราฝากตรงนี้เราก็จะได้ตังค์เพิ่มนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นของสมนาคุณที่ดีนะคะต่อมาค่ะ สำคัญมากๆเจ้าหน้าที่ควรที่จะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส friendly กับคนที่มาฝากนิดนึงไม่ใช่แบบ เฮ้ยเอาตังค์มาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็แบบสวัสดีค่ะวันนี้ฝากเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้อยากฝากถูกไหมคะต่อมาอันสุดท้ายค่ะ
จับของราง วัลแบบมีผู้โชคดีค่ะ เหมือนกับฉลากออม
ประจำสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกับธนาคารออมสินที่เหมือนมีจับฉลาก
ค่ะ หมายถึงว่าสัปดาห์หนึ่งมีคนฝากยอดเท่าไหร่ในโรงเรียนเราก็จะสมมติเราแบ่งเป็นมมนี้จะฝากกี่คนอ่าพอมีคนฝากเท่าไหร่ก็จะจับรางวัลสมมติจับสามคนอะไรอย่างเงี้ยพอมีของรางวัลมาเป็นของจูงใจเพื่อนๆอยากฝากกันไหมคะก็ต้องอยากฝากเพิ่มขึ้นถูกไหมค่ะก็ถ้าธนาคารโรงเรียนของเราสามารถปรับตรงนี้ได้ไอซ์แล้วก็เลนะคะก็เชื่อว่าธนาคารโรงเรียนของเราก็จะมีคนอยากฝากมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะขอบคุณค่ะ